The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 551 การวิจัยและการสำรวจ 2 แปลนิยายวันศุกร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2018 ถ้าเราต้องการออกจากพื้นที่นี้ เราจะต้องศึกษากำแพงหินที่มีตาชั่ง บางทีตาชั่งอาจช่วยเราเทเลพอร์ตไปที่อื่นได้ เราเพียงต้องคิดวิธีให้ออก แองเจเล่ยักไหล่ ปัญหาคือเราไม่มีวัสดุพอที่จะสังเวย มีพวกเราจำนวนน้อยที่สามารถเทเลพอร์ต วิเวียนพูดไม่จบประโยค ไม่ต้องห่วง พ่อมดส่วนใหญ่ที่ออกจากทวีปกลางกับเราเกลียดสงคราม ถ้าเราต้องการกลับไปที่ทวีปกลาง เราจะต้องเดินทางผ่านอุโมงค์ทอร์นาโดอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม มันจะต้องทำให้ข้าใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อหาเส้นทางลับอีกครั้ง และข้าต้องทำให้มันชัดเจนแล้ว พ่อมดมาที่นี่เพราะมันเป็นโชคชะตาของพวกเขา แองเจเล่พูด เราต้องทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่นี่ และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ใช่ เราตัดสินใจแล้ว และเราไม่ควรเสียใจ วิเวียนดูท้อแท้เล็กน้อย พวกเขาทั้งสองรู้ว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้ที่หาดทาสจะสร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่ห่างไกล เมื่อสภาผู้อาวุโสออกจากทวีปกลาง ผู้อาวุโสหนึ่ง ผู้อาวุโสสอง และพ่อมดคนอื่นๆที่เข้าร่วมทีมทั้งหมดรู้ดี พวกเขายอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่พวกเขาก็พบสถานที่ปลอดภัยเพื่อใช้ชีวิต เอาล่ะ ทำไมเราไม่หาสถานที่เงียบๆ และสร้างบ้านสองชั้น เราต้องมีบ้านที่ดีกว่า ถ้าเราจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของวิเวียน ไม่มีปัญหา แองเจเล่ยิ้มด้วยเช่นกัน ตัดฉากนะครับ 9 ปีต่อมา แสงแดดที่อ่อนโยนได้ส่องผ่านป่าและสะท้อนไปยังบ้านสองชั้นที่มีผนังสีขาว บ้านถูกสร้างในป่าลึก มันล้อมรอบไปด้วยแท่งโลหะเงิน มีดอกไม้ขนาดเล็กที่มีสีที่ต่างกันรอบบ้าน และมีผึ้งกำลังวนรอบพวกมัน ตุ่ม ควันดำไหลออกมาจากหน้าต่างข้างชั้นสอง แคกแคกมีผู้ชายกำลังไอออกมาอย่างแรงในบ้าน ในห้องมืดบนชั้นสอง แองเจเล่สวมเสื้อผ้าสีดำกำลังไอพร้อมกับเอามือปิดปาก ผมยาวของเขาถูกมัดรวบไว้ มีเทียนสีขาวมากมายบนพื้น แต่พวกมันทั้งหมดดับไปแล้ว ควันสีเขียวจากเทียนเต็มห้องและเพดานปกคลุมไปด้วยรอยไหม้ อีกแล้วหรือ แองเจเล่มองไปที่พื้นพร้อมกับขมวดคิ้ว มีวงรูนสีแดงรูปดวงจันทร์ที่วาดด้วยเลือดบนพื้นดิน และมีรูนขนาดเล็กในวงกลมที่ดูเหมือนมด มันเป็นเวลา9 ปี และพลังของดินแดนฝันร้ายกำลังอ่อนแอลง ดินแดนจะแยกออกจากกันได้ 2-3 เดือน ข้าต้องคิดให้ออกว่าทำไมพลังดินแดนถึงอ่อนแอลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มีความแน่วแน่ในดวงตาของเขา ในฐานะลอร์ดแห่งความกลัว พลังสายเลือดของเองเจเล่สามารถช่วยเขากลับไปที่ดินแดนฝันร้ายเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการ อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาต้องการคิดให้ออกว่าพลังดินแดนทำงานอย่างไร เขาต้องทดสอบในโลกหลัก เขาใช้เวลา 9 ปีเพื่อศึกษาพื้นที่และเวลา เขายังตรวจสอบสภาพของร่างผนึกที่ยังอยู่ในทวีปกลาง และทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ อย่างไรก็ตาม แองเจเล่ไม่ได้คาดหวังว่าจะใช้เวลาเพียง 9 ปีที่ดินแดนจะแยกออกจากกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับร่างผนึก มันเป็นไปไม่ได้ที่ร่างผนึกจะถึงชั้นที่ 5 ของโลกใต้ดินในระยะเวลาสั้นๆ กรีน ทันใดนั้นแองเจเล่ก็ได้ยินเสียงเด็กตะโกนจากข้างนอก วิเวียนบอกให้เจ้าไปที่เมืองเพื่อรับประทานอาหารเช้า แองเจเล่มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง นอกแท่งโลหะเงินมีเด็กสองคนกำลังตะโกน ทั้งสองอายุประมาณ 10 ปี คนซ้ายดูเหมือนเด็กผู้ชายกำลังสวมเสื้อเชิ้ตและมีหนังสติ๊กบนเอวของเขา อีกคนดูเหมือนเด็กผู้หญิง เธอมีผมสีแดงยาวและเดรสสีม่วงของเธอดูน่ารัก อันมาและทัสไค แองเจเล่มองไปที่เด็กทั้งสองและยิ้ม เด็กทั้งสองดูน่ารัก อย่างไรก็ตาม คนที่ดูเหมือนเด็กผู้ชายที่จริงเป็นเด็กผู้หญิง คนที่สวมเดรสเป็นเด็กผู้ชาย มันเป็นประเพณีของเมือง เด็กผู้ชายจะได้รับการปฏิบัติเหมือนเด็กผู้หญิงจนกว่าพวกเขาจะอายุถึง 13 ปี และเด็กผู้หญิงจะได้รับการปฏิบัติเหมือนเด็กผู้ชายจนกว่าเธอจะอายุถึง 13 ปี พ่อมดและญาติของพวกเขาสื่อสารกับคนจากเมืองเยอะมากในช่วงเวลา 9 ปี เพื่อพ่อมดบางคนย้ายไปที่เมือง เนื่องจากส่วนใหญ่มีความสุขกับชีวิตที่เงียบสงบ และสภาพแวดล้อมที่นี่ก็สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขา มีเพียงผู้อาวุโสหนึ่งและแองเจเล่ที่ยังอยู่ในป่า เวียเวียนและเฟลอร์ได้ย้ายไปที่เมือง อาหารเช้าหรือ เอาล่ะ พวกเจ้าไปเล่นต่อเถอะ ถ้าพวกเจ้าต้องการข้าจะไปถึงเร็วๆนี้ แองเจเล่ตอบอย่างรวดเร็ว เด็กทั้งสองได้ยินคำตอบและหายไปในป่า ดูเหมือนพวกเขามีเพื่อนกำลังรออยู่ แองเจเล่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับควันดำในห้อง เขาขยับออกจากหน้าต่างและเดินลงบันได บันไดไม้นำเขาไปชั้นแรกอย่างรวดเร็ว เขาเดินใกล้ๆบันไดและดึงแหวนสีดำบนพื้นขึ้น แอด แหวนสีดำเป็นด้ามจับของประตูลับซึ่งซ่อนทางเข้าชั้นใต้ดิน แองเจเล่ลดตัวลงและเข้าชั้นใต้ดินและปิดประตูลับ ชั้นใต้ดินว่างเปล่า ไม่มีการตกแต่ง มันมีเพียงวัตถุเดียวที่เป็นฐานสีเทาตรงกลางห้อง ฐานมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร และครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ มีเทียนตั้งสีเงินสูง 2 เมตรอยู่ที่ทั้งสองด้านของฐาน แสงสีแดงสลัวจากเทียนตั้งสะท้อนอยู่บนผนัง แองเจเล่เดินไปที่ฐานแต่ไม่ได้ก้าวขึ้นไปบนฐาน เขาหยุดข้างของขอบฐานและตรวจสอบเท้าของเขา มีแสงสีน้ำเงินกระพริบบนฐานสีเทาเมื่อแองเจเล่เข้าไปใกล้มัน แสงสีน้ำเงินมาจากเส้นแสงที่เป็นประกายที่ดูเหมือนรอยแตกขนาดเล็ก รอยแตกไม่ได้ทำตามรูปแบบเฉพาะใดๆ ข้าหวังว่าข้าจะประสบความสำเร็จ ปัญหาคือข้ามีเวลาเหลือเพียง 2-3 เดือน พ่อมดของหัตถ์ธาตุแทบจะไม่ทำการวิจัยใดๆที่ต้องใช้อานุภาพพลังงาน แต่มันไม่เป็นปัญหากับแองเจเล่ เขามีพลังที่สร้างจากอารมณ์เชิงลบ น่าเศร้าที่พลังงานที่สร้างจากอารมณ์เชิงลบยากที่จะควบคุม แองเจเล่ใช้เวลา 9 ปีที่ผ่านมาในการพยายามออกแบบวงรูนพิเศษที่สามารถใช้พลังสายเลือดของเขาได้ วงรูนที่ออกแบบโดยใช้พลังสายเลือดและเชื้อเพลิงของมันเป็นพลังงานที่สร้างจากอารมณ์เชิงลบ แองเจเล่ต้องการใช้วงรูนเพื่อช่วยในการค้นคว้าของเขา แองเจเล่กังวลเล็กน้อยในขณะที่เขามองไปที่รอยแตกที่เป็นประกาย 9 ปีแห่งการค้นคว้า ข้าหวังว่าข้าจะทำทุกอย่างถูกต้อง ถ้าข้าได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ข้าก็อาจจะพบความจริงเกี่ยวกับพลังดินแดนและแก้ปัญหามันได้ พ่อมดโบราณได้ทำให้แสงโบราณบาดเจ็บโดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆ และข้าแน่ใจว่าข้าสามารถทำมันได้ด้วยเช่นกัน มาเริ่มกันเถอะ แองเจเล่ก้าวไปข้างหน้า วงรูนสีแดงที่ซ้อนกันกำลังส่องแสงภายใต้ฝ่าเท้าของเขา และมีรูนขนาดใหญ่ปรากฏรอบนอกของวงเวทที่เขากำลังยืนอยู่ หลายวินาทีต่อมา วงที่สองและสามก็ตามมา วงรูนซ้อนกันและปรากฏอยู่ใต้ฝ่าเท้าของแองเจเล่จนทำให้มันปกคลุมพื้นที่ของห้องใต้ดิน แองเจเล่เอาศพแห้งของนกสีขาวออกมาจากถุงกระเป๋าของเขา ในนามของลอร์ดแห่งความกลัว เขาเริ่มร่ายคาถา ศพนกฟื้นขึ้นมาใหม่บนฝ่ามือของแองเจเล่และร่างกายที่แห้งของมันเต็มไปด้วยพลังงานชีวิต หลายวินาทีต่อมาศพนกก็เปลี่ยนเป็นนกสีขาวธรรมดาและออกจากมือของแองเจเล่ นกวนรอบแองเจเล่หลายครั้งและปลดปล่อยแสงสีแดงที่รุนแรงออกมา จากดวงตาของมัน นกพุ่งไปที่ฐานสีเทาและหายไปในวงรูน ดินแดนทั้งหมด มิติทั้งหมด ตราของข้า เปิดอุโมงค์ให้ข้า แองเจเล่ปล่อยควันดำหนาซึ่งทั้งหมดเคลื่อนย้ายเข้าไปที่ฐานสีเทา กำแพงสีแดงที่ปกคลุมไปด้วยรูนับไม่ถ้วนปรากฏรอบฐาน ควันดำรวมตัวกันและเปลี่ยนเป็นลูกปัดสีดำที่กำลังหมุนอย่างช้าๆ ลูกปัดถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพงสีแดง แควก มันฟังดูเหมือนผ้าที่ฉีกขาด ลูกปัดสีดำถูกทำลายและเปลี่ยนเป็นรอยแยกรูปดวงตาที่มีความมืดมิดอยู่ภายใน แองเจเล่มองไปที่รอยแยกสีดำ ทันใดนั้นก็มีแสงสีดำกระพริบในสายตาของเขา ชั้นใต้ดินมืดชั่วครู่และสายตาของแองเจเล่ก็เบลอ เขาสังเกตเห็นว่ารอยแยกหายไปอย่างสมบูรณ์เมื่อเขามองเห็นอีกครั้ง มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักปรากฏบนฐานสีเทา สิ่งมีชีวิตดูเหมือนลูกกลมที่ติดอยู่ในลูกบาศก์ ร่างกายของมันมีสีทองแดง และมันดูเหมือนกับเครื่องจักรที่ถูกสร้าง แองเจเล่ได้ยินเสียงที่เกิดจากฟันเฟือง ลูกกลมอยู่บนลูกบาศก์และมีสองรูที่ดูเหมือนดวงตากำลังจ้องมาที่แองเจเล่ นี่คืออะไร แองเจเล่มองไปที่สิ่งมีชีวิตแปลกๆบนฐานพร้อมกับขมวดคิ้ว ข้าสร้างคาถาอัญเชิญเพื่อเรียกสิ่งมีชีวิตจากดินแดนอื่น แต่มันไม่ควรนำหุ่นยนต์มาให้ข้า แองเจเล่ตรวจสอบสิ่งมีชีวิตและสังเกตเห็นว่าพลังดินแดนไม่ได้กดดันมันเลย สิ่งมีชีวิตอ่อนแอเกินไปหรือพลังดินแดนไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย แองเจเล่พูดไม่ออก เขาตั้งชื่อคาถาอัญเชิญว่าคาถาอัญเชิญมิติที่ยิ่งใหญ่ของแองเจเล่ คาถาเรียกสิ่งมีชีวิตสุ่มๆจากดินแดนอื่นให้เขา แต่เขาไม่ได้ควบคุมผลลัพธ์ที่ได้ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตนี้อาจแข็งแกร่งหรืออาจอ่อนแอ เขาต้องการที่จะอัญเชิญบางอย่างที่จะเกิดผลกระทบกับพลังของดินแดนที่ทำให้อ่อนแอลง แต่มันดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนหุ่นยนต์ข้างหน้าเขาไม่ได้ตรงกับข้อกำหนด แองเจเล่โบกมือ กำแพงสีแดงปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าสีแดง และกระแสไฟฟ้าโดนหุ่นยนต์ทองแดงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่มีเสียงก็มีกองผงสีดำปรากฏบนพื้น แองเจเล่โบกมืออีกครั้ง และผงก็ถูกเป่าปลิวไปจากวงรูน ผงจมไปในรูนขนาดเล็กบนพื้นดิน อีกครั้ง เขาเอาศพนกอีกตัวออกมา แองเจเล่ทำกระบวนการเดิม และนกก็พุ่งไปที่วงรูนอีกครั้ง แสงสีดำสว่างวาบ สายตาของแองเจเล่เบลอ และเขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่สองที่เขาอัญเชิญ มันเป็นชายที่กำลังยืนอยู่บนฐาน เขากำลังถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพงสีแดง ชายคนนั้นกำลังสวมเสื้อขนสัตว์สีขาว และมีผมสั้นสีทอง ใบหน้าของชายคนนั้นหล่อเหลา แต่การแสดงออกของเขาทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจอะไร ชายคนนั้นเอามือไว้ในกระเป๋าของเขา และเพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่น ที่นี่คือที่ไหน ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นและมองมาที่แองเจเล่ ชายคนนั้นไม่ได้พูดด้วยปากของเขา แต่เขาส่งข้อความด้วยคลื่นพลังจิตของเขา ข้าลอร์ดแห่งอินเทเรีย เจ้า teleport ข้ามาสถานที่นี้ได้อย่างไร แล้วก็จบกันตอนที่ 551 นะครับผมก็มีวงเล็บของผู้แปลนะครับ ก็คือทับศัพท์นะครับไอ้ลอร์ดแห่งอินเทเรียนะครับผม ก็ไปครับสวัสดีครับไป